นั่งทำเสือเถีย เฒ่ามากินนำเฮา
เอา เอา เอา
สวัสดีจ้า ยายปึ่ง ชาแนล พามากินข้าวอีกเด้อจ้า อันน้ำพริกหนุ่ม ให้พี่สาวเพิ่นตำให้ ผู้ข้าตำบ่เป็นดอก เคยเฮ็ด นี่ผักเด้อจ้า อันนี้อันแมงอีซอน โอ้ย หยับไปอีกกันบ่เห็น โอ้ย สิแม่นสิแซ่บ เฮาหิวข้าวเฒ่า
แซ่บนะ
มาเชียว มานำนำกัน ไปยังเลยเดี๋ยว มา มา มากินข้าวนำกันพี่น้องจ๋า เชียวก็มา เชียวก็บ่กินนำ ผักเทียมอ่อน มะเขือเทศใหญ่พี่น้อง แบบผัดน่ะ ผู้ข้ามากิน มะเขือ ผักชีจีน ผักกาดจีนมีพี่น้อง เด้อจ้า มากินนำกัน แซ่บอยู่
ย่านตัวแค้นเขา
เป็นนำผู้ข้าหิวนี่ล่ะ จ้า ห้องไหนเขาอยู่ มันหลายชั่วโมงแล้ว 10 โมงไป 10 โมงไป
ห่วยจักเด้อ บ้านเฮาบ่มีนาฬิกาเด้
คือวางคันเกี่ยวก็ได้
บ่รู้จักนี่ อันโทรศัพท์มันยังจอยอยู่ไส เบิ่ง
เอ้า มากินนำกัน
กิน เอานี่ แกงปลาคือบ่ไขออกมากิน มาแม่แท้
เอากิน
มาปั้นกินนำแม่เฒ่าปึง
ไปกินแล้ว
นั่นน่ะ กินแมงไม้
ใส่ละ อันนั้นน่ะเอี้ย พู้นอยู่พู้น แกงปลาอยู่อันบ้านอัน <laughs> บ้านเขาบางน้ำ <laughs> มากินนำกัน กินก้อนเอี้ยล่ะพี่น้อง ผู้ข้าหิวข้าว อันแมงอีซอนนี่เอามากินโลด บ่ได้ขั่วไหมแม่เอี้ย บ่แซ่บปานใด
แม่นล่ะกินโลด
มันจาง จางหัวนิดเดียว อยู่สภาพก็สิแย่เนาะ เอาอะ
ไฟดับตัวเสีย
ไฟดับมันล่ะ
โทรศัพท์
ไฟดับอีหลีบ่ เฮาละตู้แต่พอเนี่ยนั่งดับไฟ
อันปั้นผ้ากับมันบ่ทันได้แล้วซ้ำ
เขาเจ้าตั้งดับดอกบ่ได้แท้ แซ่บ
11 น่ะ
11 แล้ว
เที่ยงแล้วเด้ ใกล้เที่ยง แม่นบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ มา มา มา
11 โมง
11 โมง
โอ้ย ขยัน <laughs> ใกล้สิเที่ยงแล้วติ
ก็ย้อนตัวหิวข้าว
ใกล้สิเที่ยง ว่าจะเที่ยงกัน
ข้อยก็สิเมียคือกัน มา มา ถ้าพ่อใหญ่อันนั้นเอามา ข้อยสิมีเฮ็ดหยังกินให้ลาวกิน ตำบักแตงให้ลาวกิน
บ่ โอ้ย พ่อใหญ่วันกินข้าวติ
เออ
กินแต่เจ้าของ
กินแต่เจ้าของ
ไอ้เหี้ย เจ้าสินั่งทางไหน เอาเขา
กูบ่กิน กินโลด
เอาไปยังคือบ่กิน
กูบ่หิวนี่ นั่นน่ะ กองข้าวกูมาใส่กู มึงว่าแกงปลา
ย่าน
คือบ่กิน แซ่บบ่ล่ะวะ
ย่านกูบ่กิน แซ่บตัวเนาะ
ป่นน่ะแม่
เออ แซ่บ
มันเอาบักเขือมาให้กูป่นตัวนี้ว่าซั่นเนาะ มันเอาบักเขือเคียมาให้กูป่นว่าซั่นเนาะ
แซ่บอีหลี
ชั่วสิลวกได้ เผาก็เผาคักเผาแน่
เพราะมันหิวนะ
มันหิวเนี่ย
ต้องกินแล้วสิหมด
กูกินกับกล้วยกันยังวะ กูก็เลยอิ่ม กินโลด กินโลด กูบ่ได้ห่วงกูดอก
บ่
อยากกูก็กินมันจะขับ
เว้าภาษาพื้นบ้านเด้อจ้า เอิ้นจังซี่ล่ะมันนอก แต่ว่าเว้าคำหยาบ มันเว้าแนวนี้
บ้านคำพระกูด บ่แม่นคุณหญิงคุณนายก็เว้าหวานบ่เป็น
ข้างหน้าเนาะ ข้างหน้าน่ะ
เจ้านา แต่งตัวกับผู้ให้คือผีมึง พวกมันหนาวไปหดสวน
ไอ้แต่งตัวยามใดก็มีผู้ย่องเหมือนไอติมย่อง
แต่แต่งก็ไคอยู่นั่นล่ะ
คือสวยให้บ้านเพิ่น
บ่แต่งหังคือผี
เฒ่าเนาะ
คือหวึกอยู่ อันแต่ง
ว่าเอาคลิปบ่เบิ่งผู้ขาบ่ ว่าซั่นดอก ผู้เขาเจ้ามาจีบก็ได้
เอา นี่เขาคันบ่อยู่
สิบ่เบิ่งเฮาเลยเพีย กล้องได้อยู่ว่าหน่อยซั่นมันน่ะ บางก็เขานี่พี่น้อง บางเขาเขาจื้อผู้
เขาเก่าตัว
ผู้น้อยๆได้แต่ว่าเขาเขาโทรศัพท์ โอ๊ย
มันแกงแม่นอีหยังดอก
จัก
มันเฮ็ดน้ำอีหยังคือเป็นสี
จังว่าเป็นคุณ
กินเบิ่งเกิน กินเบิ่งเกิน
ผมอำลำของเป็นเนี่ย
บ่เป็นตาอยากเด้ คันแกงสีจังซี่
โอ้ แต่ว่างามอยู่เด้อ เขาฝีมือเด้อ
เขาเฮ็ดอีหยังใส่น่ะ
เจ๊เด้อ ผักขม
อุ้ย ผักขมอยู่นี่บ่อึดบ่มาเอาเนาะ
เอาผักสาดไว้ทางหลัง มันจึงกินได้ดี
โอ้ ก็ว่าเขาเก่าโบราณ ก็อยากฮ้อง
เอาที่เอาเงินไปเพิ่นไปซื้อ แล้วจึงป้าของกิโลบ่เป็นเนาะ ซื้อกล้วยมาห่อ
จะเป็นบ่ายจังเฮาจักหน่อยก็ห่อได้ดอก
ไข่ พี่จะเขาเจ้าบ่ใส่นัวนะ ขั่วซื่อๆ
กูอุ่นข้าวเย็นในมื้อเนี่ย พระบ่มาบิณฑบาต กูเลยบ่มา
เออ เพิ่นก็ว่าอยู่ เพิ่นก็บอกเฮาเด้ แต่วันเฮาใส่บาตร
กูเลยอุ่นข้าวเย็นมื้อวาน ม่วนมื้อวาน
ไว้บนบาตรเด้อ
ผู้ใดล่ะขั่วแมงกี้
ขายเนาะ ผู้ขาย
อีใดล่ะมาขาย
ก็ไผละนี่ล่ะที่เราเลย
มันก็มาขั่วบ่เป็นโพดแม่นแท้
ก็อยู่ขั่วแบบว่า หูตายซื่อมา บ่ปรุง
เกลือก็บ่ใส่ น้ำปลาก็บ่ใส่อีหยัง มันสุก
ลวกให้ตายวะ สุก จังสุก สุกแล้ว
กูบ่มั่นใจเลย กูจะขั่วใหม่ กูขี้คร้านดัง
ขั่วที่
คร้านเมื่อย กูก็บ่ทันเซาเวียกเด้ แต่ตื่นขึ้นมานี่
บ่
หดสวนมึงว่าดนปานใด แล้วขึ้นมานี่มึงก็ดำมานี่
นี่อยู่
อันน้ำมันบ่แห้งพอยี่
โอ้
ค่อย
น้ำพอย่อยๆ
สายยางห้อยออกเสีย ยังบ่แล้ว
ซื้อมาสองถัง ถังมา
หยัง ถัง
ซื้อมาใหญ่ไว้บ่ เอาอันน้ำมานี่หยอดใส่แล้วมันเต็ม ไปจะตักหดเลยยังได้ ตอนเวลาหดสายยางบ่ไป
กูมันสะดวกอยู่คันมีน้ำ มันก็ตรงใส่คุเนี่ยหดเอา
แซ่บ พริกอ่อง พริกหยังก็เอิ้น พริกหนุ่ม
พริกไอ้นั่น
บ้านเฮาหนุ่มเอิ้น เฮาเอิ้นพริกอ่อง
หยวก
น่ะ แซ่บบ่คะ
มึงว่าจางบ่ มึงว่าจาง
จางแน่อยู่เนาะ
กูย่านมึงเค็มเนาะ
บ่
เอาน้ำปลาหวดบ่
กินเค็มตัวใหญ่ ต้องห่วงนำเขาเด้อ เลี้ยง
มีหยังดอก มึงเอาบักเขือเทศใส่ให้กู
มันเฮ็ดให้จางบ่
มันส้ม
โอ้
คันมึงบ่บักเขือเทศมาให้กูใส่ กู
เอาแต่ว่าข่อยมักเด้อล่ะ
มึงมักก็แล้วแต่มึงเนาะ
แซ่บเด้อล่ะ อาหารเฮ็ดส้มๆ มัก
บ่มักตัวแจ่วส้ม ผู้ใดตำแจ่วแซ่บบักกอกบักนาวกูมากินตอนอยาก
แซ่บอยู่ ใครก็เฮ็ดเค็มต่อ
ฮะ
ใครก็เค็มตัว มันอ่อน หอมอย่างพอดี
เค็ม
เด้อพี่น้องเอฟซี ต่างประเทศ ในประเทศอเมริกาด้วยกัน นิวซีแลนด์ สเปน อังกฤษ แคนาดา พี่น้อง ฮ่องกง มาเลเซีย อยู่ใกล้ๆ มาเลเซียเนาะ นั่งเรือก็ถึงติ ซื้อมาลองกินกันสิหมดแล้วพี่น้อง เอ้า <laughs> แซ่บคักผู้ขาว่า มันใจจริงๆ เนาะ เอาจุกับเนื้อก็แซ่บ แซ่บแต่เจ้าของเอฟซีสิบ่มักดอกเบิ่งทรง เขาเจ้าบ่กินดิบ ผู้ขากินมาแต่น้อยๆ พุ้นเนาะ มักตัวผู้ใดบ่มาเบิ่งเด้ ก็คือมันเหมือนทำอะไรนะ ใส่แมงแคงนำพี่น้อง หอมอูดเอาอยู่ แซ่บผู้ขามาก เอ้เพิ่นตำ ไก่เฮ็ดบ่เป็นหรอก วันบ่ได้เฮ็ดผัวไปเทศนอกคือเพิ่นน่ะ เล่าสิตายแถวนี้น่ะ บ้านเฮาก็ดีแนวหนึ่งบ่มักเรื่อง เฮ็ดกินบ่กินเขาบ่เกี่ยว เขาเฮ็ดเอาเองก็ได้ ผู้ชายอะ บ้านนอกเฮา เขาบ่ยุ่งกับเฮาเด้ ได้บ่แซ่บก็คั่งผู้ขาแซ่บคักวะ <laughs> โอ้ย เฮ็ดบ่เป็นเด้บักพริกอันนี้ เอ้เพิ่นตำให้กิน <laughs> มาแต่ไกลเด้พี่น้อง พุ้นน่ะอยู่กลางบ้านนี่ย่างมาหาเพิ่น <laughs> รถก็ขี่บ่ได้พี่น้อง หม้อแบตตายเบิดละ ถ้าเฮ็ด ก็บ่มีครัวหรอก ครัวฟืน ก็อยู่ได้ มันไปให้พี่น้องเอ้ย บ่รวยคือเพิ่นเนาะ แต่ว่าตาย
กินแล้วมัน
อย่างนี้
ดองผักเทียม
มันจะดองเป็นบ่
ดองเป็นนี่แล้วมันบ่แซ่บ มันบ่มีแนว มันบ่โดน
บ่ใส่น้ำตาลจังว่ายังสิว่าซั่น
ใส่ บ่ มันบ่มีผงกันบูด
โอ้ย บ่ต้องใส่หรอก เขาเฮ็ดกิน
ก็เฮ็ดกิน
ไปหาใส่ผงกันบูด
ก็บ่ใส่แล้ว ก็จังซี่แหละ
ธรรมชาติ
ยำมึงดู
เอายำก็หัวนะ เนาะ กินไปเจ้า ช้อนบ่มาให้เจ้าของตัวนำกันน่ะบ่
มีอยู่ช้อน
บ่
คือเอามาสองคันพุ้น
อย่ามาเว้า เจ้าของเอามาอันเดียว <laughs> พุ้นบ่ โอ้ <laughs> ช้อนแก้วสิ แล้วก็แล้วสิเอานี่เนี่ย บ่เห็น อยู่ไส มาตัดบ่
อีติ๋มก็เอาให้กู
นี่เนาะ มันยาวเนาะ
กูบ่มัก
ว่า
ช่างมันเป็นกูดู สุดเนี่ย
บ่งามเนาะ อันจังมันพอดีติ หัวมาหลายเลยดีเด้อเก่า เด้อพี่น้องขา แซ่บคักแซ่บเนี่ย
บ่เฮือนแมงเลย ใครก็กินเที่ยง
กินไปจังซี่ล่ะ ผู้เฒ่ามักที่สุดเลยเนี่ย ว่าซี้นงัวซี้นหยังก็มักอยู่ แต่ว่าเอฟซีคือสิบ่มักแหม ผู้เพิ่นกิน ผู้เพิ่นบ่กิน ผู้ขาว่า
ว่าจะเอาน้ำปลาลงไหม มึงกูก็ลืม
ฮะ
ว่าจะเอาน้ำปลาไหม มึงกูก็ลืม
บ่หยังดอก เฮาห่อแล้วนี่
มันสดหลายๆ ให้มันเบิดเด้อ มันกูกินเด้อ กูกินบ่ไหว
เด้อ บ่ถือว่าเป็นหยังหรอก เหลือก็บ่หลายหรอก เอาห่อเมี่ยง
สดใหญ่ๆ
ห่อเมี่ยงพร้อมพี่น้อง แซ่บคัก ก็ว่าห่อแล้วเจ้าของ
นี่แกยัง
บ่ เตรียมห้างเลย
เอามาหน่อยแถมผักกาด
ฮะ
เอามาหน่อยแถมผักกาด
อันนี้ล่ะพอดี กินบ่หมดเสียดาย เฮ็ดยากก็ดอก
ว่ามื้อใดเนาะ กูสิสับออกให้อีปึงไปคั่นมัน
<laughs>
อันเงามันน่ะ
มันใหญ่เท่ากันเดียว
อันมันบ่ใหญ่ดอก มันเฒ่า มันสิเฒ่า
เอ้า บ่
มันหลัง
โอ้ อันแบบว่าเฮาปลูกไว้โดน เฮากล้าไว้โดน
นั่นล่ะ
เฮาว่าออกง่าย เพิ่นเลยผิดใจเพิ่นติ ก็เลยหลัง
กูปลูก
แต่ว่าเดี๋ยวมันเหลี่ยมอยู่เด้
เหลี่ยมอยู่ทั้งเหลี่ยม
กำลังงาม
แต่ว่าอันกูปลูกบักพริกซ้อนใส่หันก็กูสิอยากเอาออก กูปลูกบักพริกซ้อนนำเงา
ซ้อนบักพริกสิ
กูมักบักพริก กินในหัวผักเทียมดองแซ่บอยู่เด้
น้อยๆ บ่เบิดเลย
แม่เนี่ยมันกินยังกินหลาย
กินคู่คำอยู่แต่ว่ามันแน่น
น้องของเขาน้อยสามี
เขามันบ่ใช่เท่าไหร่เด้ อันแนวห่อห่อเดี๋ยวมันอันนั้น มันกินฟูนะกิน <laughs> บ่ได้นัดกันเนาะ อยากมาเขาก็มา
คันแม่นมึงนัดกู กูสิบ่ทันกินข้าว
กินข้าวกับข่อยสิ แซ่บเนาะ มีผู้ยังกลับกลับ
มันกินเที่ยมาแต่ไส
เอาไว้ปลูกนะ
กูสิเอาก้านนะ
เอามาโซ่ซื่
มากูก้านหน่วยหนึ่ง กูมักพันธุ์มัน
ได้ไหมเด้อ ผัดคน
นั่นล่ะ คือสิในบ่หลายดอกเนาะ
เออ มันผัดอันพวกนี้ มาหลายคือหยังจ้ะ อยากได้ก็ไปเอานำเฮือน
กูสิปลูกซื่อๆ กูบ่กิน กูบ่จักเฮ็ดกิน
ปลูกไว้ให้อันอีติ๋มมันขาย ขายผัดข้าวแหม
กูปลูกไว้มีแต่พันธุ์น้อยๆ มึงกินสดกินเอาเด้อแกงปลา คันกูอิ่มแล้วมึงเอาช้างมาให้กูก็บ่นต้อนนี่ กูกินให้ซื่อเด้ กูย้านกูบาป
มันอีก
น่ะ เอาไว้กูด้วย
ใช่ครับ กล้าไว้หลายๆ เลย คือบ่ดีเอาไปใส่งาน หางมันอยู่ ของเจ้าเอากล้าไว้แล้ว เพราะว่ากล้าบ่เป็น บ่เกิด
มันเป็นแม่อ่อนนะ กล้าแบบเจ้าหนู
แต่เครือเทศธรรมดา อ้าวลาวอยู่ เดี๋ยวอยู่อ่างปลูกไว้
อิหยัง
อย่างจึงเครือเทศ อันมันเป็นปุ่ม
ส้มดีตัว
นี่ละ
ส้มดี กินน่ะ ไปบ่รอดดอก
เราห้องกินเลยสิ มันก็บ่อยาก
ยำในหัวใหญ่โป๊ะ
มันเสียเยอะเลย ก็คือเขาเลย คือเขาดองนี่แหละ แซ่บอยู่
เอาใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ
แล้วก็โดนไปอาจสิเสีย
เสียนะ
เขาบ่ได้เฮ็ดกัน
เขาบ่ได้เฮ็ดไก่
เขาก็ต้องใส่อันนั้นไว้
ใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นอยู่สิ
บ่ผิดเลย เจ้าเฮ็ดแซ่บครับ เฮ็ดอันกระเทียมดองพี่น้องค่ะ เฮ็ดเป็นเบิด แซ่บบ่ผิดของเขาเลย
ต้มน้ำตาล
รสชาติอันเดียวกัน
ต้มเจียที่ เอาเจียใส่แล้วต้มเจียให้มันกับน้ำตาลใส่กันมันสุกๆ ต้มกินน้ำเย็นๆ เนี่ย
กะจังมันเย็นมื้อจังเอาใส่
เออ มาปรุงไว้มันเย็น เฮาก็เอากระเทียมลงใส่ ปลูกใส่
แต่ว่าใส่งั้นกินดีๆ นะ ที่เฮ็ดไว้น่ะ เฮ็ดไว้สะอาด คันบ่คือว่าสิดองก็บ่ดองไว้เพิ่นกินโลด <laughs> ซื้อเอาใหม่ <laughs> นี่ล่ะตาได้ที่ล่ะ
กินหัวดีก่อนไปกินแมง
คือของเขาเป๊ะเลย แซ่บแซ่บ แต่ว่าเฮามีกันบูดมันอาจจะนั่นเนาะ
เอาไว้ดนได้ ขอแต่อย่าเอาออกตู้เย็น
เออ แม่นแม่น
เอาไว้เท่าใดเดือนก็ได้
สิไว้คือเขาบ่ได้เด้ ที่คนรุ่นติ เฮาไว้ใส่สารเนาะ
อย่าเอาออกตู้เย็น
แต่ว่าเฮาปลอดภัยกว่าเขาเนี่ย
มันมีโรคมีภัยหรอก เฮาบ่ได้ใส่สารกันบูดเด้
เฮาใส่สาร
กูเฮ็ดซื่อๆ เด้ กูหยำบ่ได้เด้ กูสิเอาไป
<laughs>
สิแบ่งไปให้กินอยู่
ดิมเอาไปกินได้เสียบ่
มันบ่รู้จัก
<laughs> บ่เหลือ มักจัง
แล้วกูไปเอาน้ำตาลน้ำ
รสแบบ
เจ้าเจ้าน้ำตาลไปยังเนี่ย ห้ามจะดองผักเทียมมัน
เอาเงินไปหมอแล่นเข้าไปคราวเดียว
มาหลายเห็นบ่เนี่ย
แม่นอีหยังก่อน
ข้าวต้มข้น
เอ้า ถ้าลุงไล่ก็อยากได้นำอยู่
ซดเบิ่งดูปึ่งแซ่บแซ่บ น้ำมันนี่หาม
แซ่บจ้ะ
กินน้ำมันนำเด้อ แซ่บบ่
ให้ข้าวเจ้า จะเข้ากันเขานัวเนาะ ตัวกันพี่น้องส่วน
ก็เฮ็ดบ่เป็นดอกไม้กูเฮ็ดให้เด้อ
ต้องเฮ็ดมันเฮ็ดแซ่บ เอามาให้เจ้าเฮ็ดอยู่
เฮ็ดแล้วกูสิเอาใส่ปุกให้ เอาปุก
เอาไปซื้อตื่มอีกก่อน มันหน่อยโพด มันเลยปันกันหลาย
ใส่ปุกให้แล้วไปดักไว้ตู้เย็นโลด
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นดอกพี่น้อง เอื้อยเฮ็ดให้ล่ะ คิดว่าเฮ็ดนี่ไว้แล้วเนี่ย เฮ็ดไว้งามๆ แล้ว แต่ว่าสิซื้อตื่มซะก่อน แค่ 3 โลหนึ่ง
กูรู้แซ่บน้ำ
3 โลหยังเนี่ย 3 โลกับอันใบมันเนาะ มันก็บ่พอแล้ว
เทียมมันมาลงหัวเนี่ย กูออกมามื้อนี้กำหนึ่งกูมาดอง กูมาดองกำหนึ่ง
บ่ อันเฮาช่วงน่ะ
โลออกมันลวกๆ เนี่ย
เยอะเลยว่ะ
ใบแต่ตาย
ไม่ได้
บ่ทันเบิด
อันซื้ออีกอยู่ เดี๋ยวมันก็มาอีกหรอก แต่ว่าเขาจะเอาหมู่เนี่ยมันเหลือประมาณโลกว่า
สิเฮ็ดใส่ปุกให้ เอาปุกมานำ ปุกน้อยๆ งามๆ
เยอะแยะปุก
นะ
ซื้อไว้
ปุกบ่น้อยก็ได้ คันผักเทียมหลายก็ปุกใหญ่น่ะ แต่ว่าของสิเดี๋ยวเข้าตู้เย็น
นี่พอดีอันน้อย เพราะมันบ่หลาย ประมาณโล
ตู้เย็น
โลครึ่งล่ะ ก็เอาให้อ้ายกิน อยากให้เพิ่นกิน ก็อยากมา อยากมาจังซี่ก็อยากคุยกันเด้อพี่น้อง เอฟซีทั้งหลายทั่วโลกทั่วประเทศ <laughs> เจ้าของยูทูบก็ได้ ขอโทษขออภัยผู้ข้ามาหากัน ก็เลยคุยจักหน่อย คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่ ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปึ่งแชนแนลเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ก็แม่นกูควรมั้ง